อ่ะส่งนี้แล้วกัน <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับผม <laughs> ก็วันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ <laughs> เอาจริงวันสุดท้ายของปีเนี่ยผมก็ตื่นมาแล้ว เที่ยงครึ่งนะครับผมก็คือ <laughs> ใช้เวลาได้คุ้มค่ามากกับการนอนนะครับ เอาไว้วันนี้นะครับผมจะถ่าย vlog นะครับผมวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับให้ทุกคนดูว่าวันสุดท้ายของจุงในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย จุงทำอะไรบ้างครับ จริงๆไม่ทำอะไรหรอก จุงทำอะไรบ้างไปไหนบ้างนะครับผมไปเจอใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงบอกก่อนเลยว่าวันนี้จริงๆผมไม่ได้มีแผนอะไรในหัวเลยนะครับ คือเป็น vlog ที่ไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ได้แบบนัดเพื่อนไว้ไม่ได้นัดใครไว้เลยนะครับ คือแบบเป็น free day ถึงแม้ว่าจะมีแบบเพื่อนๆหลายๆคนแบบเขาชวนผมไปข้างนอกอะไรเงี้ยไปกินข้าวไปแบบไปดูพลุหรือว่าไปต่างประเทศต่างๆ แต่แบบ <laughs> เราค่อนข้างขี้เกียจนะครับจริงๆคือก่อนหน้านี้ก็คือไปเขาใหญ่มาด้วยก็เลยแบบ ก็เลยแบบขี้เกียจละขี้เกียจเที่ยวละงั้นอยู่บ้านแล้วกันอะไรเงี้ยผมแต่แบบด้วยความเป็นผมอะเนาะอยู่บ้านไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคือถ้าถ้าไม่ไม่ไปเที่ยวยังถ้าถ้าไม่ได้ไปเที่ยวยังไงผมก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรยังไงก็ต้องออกไปข้างนอกอยู่ดีนะครับอ่ะงั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะไปทำอะไรบ้างนะครับโอเคจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกทำเซ็ตผมทรงนี้ก็ดูดูโตเหมือนกันนะครับผมก็หลังจากที่นั่งคิดครุ่นคิดมาตั้งนานในห้องนะครับว่าจะทำอะไรดีวันนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจไปฟิตเนสนะครับ <sighs> แต่ขี้เกียจอยู่นะเนี่ยก่อนที่เราจะไปฟิตเนสนะครับผมเราก็ต้องมาเติมพลังกันก่อนนะครับ ซึ่งอยากจะบอกทุกคนว่าปกติแล้วเนี่ยผมชอบกินชาบูคนเดียวอยู่แล้วนะ <laughs> คือแบบมันจะมีบางคนที่แบบเวลาผมโพสต์ลง ไอ จี หรือว่าโพสต์ลงแบบใน Twitter อะไรอย่างเงี้ย เวลาผมลงแบบอาหารคนเดียวเนี่ยเขาจะบอกว่าจุงเหงาใช่ไหมลูกจุงเหงามากเลยแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมก็ก็เหงาแหละ <laughs> แต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเป็นปัญหาในการกินคนเดียวนะครับผมอ่ะงั้นเอาเป็นว่าผมขอไปหม่ำๆก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาฟิตเนสแล้วนะครับ จริงๆก็เล่นไปประมาณ สามสี่ ท่าแล้วนะครับผมแต่อยากจะบอกว่าวันนี้นะครับ วันสุดท้ายของปี ในฟิตเนสแทบจะไม่มีใครเลยนะครับผมถือว่าเราถือว่าเป็นคนส่วนน้อยที่มาฟิตเนสตอนปลายปีนะครับ <sighs> เหนื่อยอะ <laughs> อยากกลับบ้านแล้ว ครับผมทุกคนครับตอนนี้ก็ฟิตเนสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับแต่ตอนนี้เรามี plan แล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนผมตาอูนะครับโทรมาตอนที่ผมเล่นฟิตเนสอยู่ว่าเอ้ยวันนี้ทำอะไรดีอะไรครับออกไปข้างนอกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ออกไปข้างนอกเท่ากับ <laughs> ไม่มีแผนนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้เราจะไปไหนกันต่อนะครับต้องมารอติดตามดูนะครับ เดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับผม เพื่อนน่าจะมาตอนเย็นๆนะครับ ไปอาบน้ำกันดีกว่า
จอดมันที่ที่มีที่จอดตรงนั้นอะ
ครับผมทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงสถานที่ที่เราจะมาแล้วนะครับก็คือเอเชียทีคนั่นเองเฮ้ แต่พี่ตุพี่อู๋ยังไม่ถึงนะครับ <laughs> งงมาก ออกก่อนแต่ยังไม่ถึง เฮ้ยสวัสดีครับเป็นไง
ก็ตื่นแล้วก็ออกมาเลยไม่ได้แต่งตัวอะไรเลย
ไหน
ไม่มีที่ไป
ไหนเดินหมุนเนี่ยเราขอชุดขอออฟฟิศหน่อยได้ไหม
อายคนเขา
ผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่บ้านผีสิงนั่นเองครับผม
เมื่อกี้กูคิดเอาไว้แล้วว่าถ้ากูเจอผีอ่ะกูจะตกใจแบบ
สวัสดีครับทุกคนครับเนื่องจากพวกเราเดินที่เอเชียทีคแล้วยมเป็นอย่างมาก
ใช้คำว่ามาอย่างเทพกลับอย่างยม กลับอย่างหมา
เอาเป็นว่า vlog ของวันเราในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยอะ
ไม่เป็นไร
น้อยอะ
Happy
Birthday
New Year
อ๋อ
ตลก
Happy New Year
ไม่ได้เอาอย่างนี้ And Happy New
Year
ปีใหม่แล้วโอ้ยตายไม่เคยฟังพี่เบิร์ด แล้ว
เอาไปคลิปปิดคลิปไม่หน่อย
Happy New Year นะครับทุกคน
อ่าเอาเป็นว่าปีนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีแล้วก็เริ่มใหม่ปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ
ครับบ๊ายบายครับ